สวัสดีครับ สวัสดีครับชาว YouTube ทุกๆ ท่าน สวัสดีท่านติดตามครับผม ตอนนี้ในช่องมานพซาวด์ แอนด์ไลท์ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม อ่ะ มื้อนี้มีสินค้าเข้ามานิดเดียวนะครับผม นิดเดียวเนาะ นิดเดียวก็เลยเฮ็ดคลิปไปเลย แล้วสินค้าเข้าประมาณสิ้นเดือนนี้แหละนะครับผม บ่รู้ว่ามื้อใดต้องรอเบิ่งอีกทีนะครับเนาะ อ่ะ กะสิมีมื้อนี้นะครับผม ก็มี EQ Cross นะครับ แล้วก็มีตู้ AJ แท้นะครับผม มาหนึ่งคู่นะครับผม AJ แท้นะครับ มาหนึ่งคู่นะครับผมเนาะ เนี่ย AJ แท้เลย ผมก็ใช้ตัวนี้แหละครับ เสียงดีนะครับผม เสียงดีสมกับราคานะครับผมเนาะ AJ แท้ AJ รุ่น 715 นะครับ แท้นะครับผม แท้แน่นอนนะครับ ผมใช้อยู่สองใบนะครับ สภาพสวยเลยนะครับผมเนาะ อ่ะ นะครับ Cross DBX นะครับผม Made in USA นะครับผมเนาะ ตัวนี้น่าจะเกรด A นะครับ AA เลยแหละนะครับผม เกรด A เลย มีสติกเกอร์อยู่ข้างนี่ ถือว่าดีเลยนะครับ สองทาง EQ NTS นะครับ สไลด์ยาวนะครับ ตัวนี้รุ่นรองท็อปนะครับ รุ่นรองท็อปนิดนึง ถ้ารองสีท็อปมันก็สิมีวอลลุ่มอีกอยู่นี่ตัวหนึ่งนะครับผมเนาะ นะครับผม ฟังเสียงนำกันนะครับผม เสียงออกจากตัว AJ นะครับ เสียงดีมากนะครับผม ยอมครับ กะติดใจนะ ผมใส่เป็นมอนิเตอร์ ผมก็ติดใจเนาะ อ่ะ นะครับ Cross DBX ตัวนี้กะเปิดราคาไปอยู่ 800 บาทนะครับผม สภาพ 90% ค่าส่งขอ 100 นะครับผมเนาะ สภาพสวยนะ Made in USA นะครับผม Made in USA นี่นะครับ Made in USA นะครับผมเนาะ เกรดนะครับผม อ่ะ EQ นะครับผม EQ NTS สไลด์ยาวนะครับ รองท็อปเนาะ ตัวนี้ก็สภาพยังสวยนะครับผม วอลลุ่มอะไรใช้งานได้ปกติทุกตัวนะครับ ลองหันลองช่องนี้เนาะ นะครับผมเนาะ ที่ลองช่องนี้เบิ่งนะครับผม เดี๋ยวย้ายช่องนะครับ ย้ายช่อง ก็ต้องผ่อนพาวเวอร์เลยนะครับผม นี่นะครับ ตัวนี้หนึ่งช่องเนาะ คอร์ส คอร์ส คอร์สมันก็สิย้ายมาทางนี้ เอ๊ะ นะครับผม นะครับผม โอ้ เสียงตัว AJ นี่ย่อมๆ นะครับผม อ่ะ EQ ตัวนี้ก็ 1,500 บาทรวมส่งนะครับผม 1,400 รับเองนะครับผม ลองเบิ่งนะครับผม ใช้งานได้ปกติทุกตัวนะครับผม 1,400 บาทรับเอง 1,500 รวมส่งนะครับผมเนาะ EQ นะครับ รองท็อปเนาะนะครับผม สไลด์ยาวหนึ่งตัวนะครับผมเนาะ คลิปอาจจะบ่ยาวนะครับผม เบอร์โทรนะครับผม 0921374484 เบอร์นี้ได้เลยนะครับผมเนาะ ของอาจจะบ่หลายนะครับ มีอยู่สองสามชิ้นนะครับผม ก็เลยอยากไลฟ์เนาะนะครับผม อยากไลฟ์ให้เบิ่งนะครับผม อ่ะ เราพามาเบิ่งตัว AJ นะครับผม ผมม้างให้เบิ่งอยู่นะครับผม อ่ะ AJ นะครับผม 715 นะครับผมเนาะ AJ แท้นะครับผม ดูเน็ตเวิร์กนะครับ ตัวใหญ่มากนะครับ เน็ตเวิร์กเนาะ AJ นะครับ ทีนัททุกจุดนะครับ ผมบอกเลย ฝังทีนัททุกจุดเนาะนะครับผม AJ นะครับ ไวแท้นะครับผม ไวแท้นะ เสียงลงเสียงแหลมไวแท้นะครับผม AJ 715 สภาพสวย 90% เลยแหละนะครับผม สภาพสวยอยู่นะครับผม สวยเลยแหละนะครับผมเนาะ นี่ก็แหลม AJ แท้นะครับผม แท้นะครับผม ว่า AJ นะครับ แหลมมูนี่นะครับผม ตัวละ 650 บาทนะครับ แต่เฉพาะแหลมนะครับ เฉพาะไว้ตัวเดียวนะครับผมเนี่ย เฉพาะไว้ตัวเดียว AJ 650 บาทนะครับผม แค่ไว้มันนะครับผมเนาะ แท้ อ่ะ อันนี้ดอก AJ นะครับผม ให้สเปคดอกมาสูงมากนะครับผม บอกเลย หนักด้วยนะ คล้ายๆดอกนีโอเลยนะครับผม AJ แท้นะครับผม อ่ะ นะครับผม ข้ออีหยังนะครับผม ทุกอย่างไวแท้อะไรแท้หมดนะครับผม พร้อมใช้งานทุกตัวนะครับผมเนาะ สวยมาก หน้าสวยๆนะครับผม นะครับผม ยังสวยนะครับ AJ แท้ ยังสวย ยังสวยนะครับผม AJ 715 นะครับผม สวยมากนะครับผม ของแท้ อ่ะ เอาคู่ละนะครับผม คู่ละ 7,900 บาทนะครับผม 7,900 บาทเนาะ เพราะว่าหนึ่งใบมันก็ตก ถ้ามือหนึ่งใบหนึ่งก็จะตกใบละ 7,000 7,900 นะครับ 1,900 หน่อยๆเนาะนะครับผม ใบหนึ่งนะ ถ้ามือหนึ่งเนาะ อันนี้สองใบ 7,900 ไปเลยนะครับผม ถูกๆ ได้ราคานี้นะครับ ค่าส่งไปออกเองนะครับ ค่าส่งไปออกเองนะครับผมเนาะ 15 นิ้วนะครับผม เหมาะนะครับผม เหมาะกับพระอาจารย์นะครับ เทศน์หรือหยังเนาะ เอาไปเสียบขาตั้งได้นี่ โอ้โห เสียงดีมากนะครับ นะครับผม เสียงดี มาฟังได้นะครับผม มาฟังได้นะครับผม ตู้บริษัทมันก็ถือว่าโอเคเลยนะ จากมอนิเตอร์ที่ผมใส่งานเนาะ เอามาเปิดใส่กันตู้ต่อตู้นี่ เราเห็นความแตกต่างเยอะนะครับผมเนาะ เห็นความแตกต่างเยอะนะครับผม มีเบ้าเสียบด้วยนะครับ ทุกตู้เนาะ นี่ตู้หนึ่ง เมื่อวานผมก็เปิดให้ฟังนะ ตู้หนึ่งเนาะ นี่นะครับ หนึ่งตู้เนาะ พร้อมใช้งานไปเลยนะครับผมเนาะ คู่ละ 7,000 คู่ละ 7,900 บาทนะครับผม 7,000 นะครับ สวยๆนะครับผมเนาะ อาจสิสินค้าอาจสิน้อยนะครับ อาจสิบ่หลายเนาะ มีเพิ่มเติมก็สิพยายามอัปเกรดให้เบิ่งนะครับผม อาจจะบ่เยอะ คลิปนี้อาจจะสั้นๆนะครับผมเนาะ นะครับ อาจจะไม่นั่นเนาะ สวยครับ เอาใส่มอนิเตอร์อีกสี่ใบว่าผมมาพอดีเลย <laughs> นะครับผม สวยๆนะครับ หน้าตะแกรงทุกใบนะครับ หน้าตะแกรงติดฟิลเตอร์ทุกใบนะครับ หน้าตะแกรงเนาะ แต่ว่ากะหน้าตะแกรงมันก็จะเก็บสีมาเนี่ยนะครับผมเนาะ ก็เก็บสีก็ดีนะครับ มันจะได้สวย <laughs> นะครับผม พวกหน้าตะแกรงนะ มันก็มีสิทธิ์เข้าสนิมได้นะครับ พวกหน้าตะแกรงเนาะ เก็บสีสักหน่อยก็ดีครับ มันจะได้สวยนะครับผมเนาะ นี่นะครับผม ผมก็ใช้รุ่นนี้แหละอยู่สองใบนะครับผม อยู่เครื่องตู้ผมอยู่สองใบนะครับผม มีอยู่เนาะ อ่ะ ประมาณนี้คลิปนี้นะครับ สั้นๆนะครับผม หากไม่สนใจนะครับ กริ๊งกร๊างเข้ามาเบอร์ 0921374484 แอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะครับผมเนาะ ได้ราคานี้นะครับ AJ คุ้มมากนะ ผมบอกเสียงดีด้วยนะครับ